สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ไหมดูดู
อ๋อ
ใหญ่มากครับ
ผมพามาดูมอนสเตอร่าตัวหนึ่งนะ
มาเจอได้ตัวหนึ่งไหม
ชื่อเอสควาริโตนะ นี่
เหมือน เหมือนต้นไม้
เป็นไม้
เหมือนหนอนเหมือนหนอนกัดเลยใช่ป่ะ
อ๋อ เขามีฉลุคล้ายกับ มันแมลงกัดหรือหนอนกัดอย่างที่พี่โมบอกนะ คือต้นเนี้ยใบเขาใหญ่มากนะ เมื่อเทียบกับดูดิครับ
เขาใหญ่มากครับแต่
อันนี้คือ คือไทคอนนะ ก็คือมอนสเตอร่าไจแอนนะ
นี่มีตรงนี้ด้วย
ใหญ่และต้นนี้ใหญ่และยาวกว่าเลยนะ
นี่ตรงนี้ด้วยมีตรงนี้ด้วย
อ๋อ ต้นนี้ก็คือผมชำไว้นะ เริ่มแตกยอดแล้ว คือลักษณะการแยกชนิดของตัวนี้นะครับ
เนี่ยมีหิน หิน
ต้นเนี้ยฉลุเขาจะเว้าลึกกว่านะครับ
หินครับ
ก็คือเว้าลึกกว่าตัว
หิน หินมีหลังคาเลยครับ
โจนิต้าอะไรนะ คูเอ็น
นี่ดูดิ
จำชื่อไม่ได้นะครับก็คือเขาจะเว้าลึกกว่าลักษณะต้นนี้
หินอะหิน
ต้นนี้ผมปลูกลงดินนะครับ ก็คือใช้ยางรถยนต์เนี่ยเป็นกระถางนะ
เนี่ย อยู่นี้ตัวเล็กด้วยฮะ
แล้วก็ใช้กากมะพร้าวสับลงด้านบนนะครับ ก็คือถ้ามีเพื่อน
ดูดิ ดูดิ
แล้วก็ผสมด้วยโรยหน้าด้วยดินใบก้ามปูนะ
มันสีเขียวๆหมดเลย
เออ มีสีเขียวหมดเลย นี่ อันนี้เป็นยอดใหม่ก็คือโตขึ้นมาแล้วครับ
แต่อันนี้หมุนหมุน
ตอนเล็กๆแยกยากมากนะตัวเนี้ย ก็คือเป็นตัวที่ผมชอบนะ คือตอนเล็กแยก แยกยากยากสุดๆเลย เพราะเขาคล้ายกับ
ประตูคูณเบิร์ด
อามิคูนาต้านะ
มีหอยเปล่าได้คูณเบิร์ด
คล้ายมากเลยนะ แต่ต้นเนี้ยลักษณะของการฉีกใบเนี่ยของเขาจะเด่นชัดมากครับ ถ้าคนไหนเพื่อนๆคนไหนได้มีโอกาสเก็บเนี่ย ผมก็แนะนำให้เก็บตัวนี้เล่นได้นะ ตัวนี้ก็เลี้ยงยากไหม อันนี้ก็เลี้ยงลงดินเลยก็ไม่ยากนะ
เนี่ยระวังคูณระเบิดตอนมืดไป
ใช่ครับ
นั่ง
เพราะเดิมตอนแรกนี่ไม้สุดหลักแล้วนะ
เขียวครับ
ยอดเนี่ย แล้วก็แบ่งให้
นั่ง ระวังตอน
พี่ๆไปแล้วนะ
ตอนคุณระเบิดหอยกินตอนมืดด้วยครับ
อ๋อ ใช่ครับ
แต่หอยกินหมดต้นไม้เลยครับ
อันนี้ก็
คุณระเบิด
ลักษณะหลอดใหม่เขาเนาะ หลอดใหม่เขานะครับ
ระเบิด
นี่ อ่ะพี่โมลองยืดแขนดิ
เนี่ย เนี่ย
เห็นไหม ใหญ่กว่าเด็กเลยนะโอ้โห
ไงไงในมือ
ดูพี่โมจับโอ้โห
ระบาด
คุณพ่อจะเป็นลม <laughs> นี่ ผมซื้อมาแม่พันธุ์มาสองต้นนะ สั่งแม่พันธุ์มาเนี่ย ต้นนี้โตช้ากว่า
นิ้วสามารถครับ
ต้นนี้โตช้ากว่า ลักษณะก็เหมือนอาจจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์ตลอดเวลาเลยนะ
แต่ด่างอ่ะเนี่ย
แต่ก็คอยได้ครับ
เคยได้
อือฮึ เพราะชอบเขา อย่างตัวที่แยกชนิดของตัวนี้ก็คือ หนึ่ง เรื่อง เรื่องของการเว้าของใบนะ ถ้าตัวอมิคูลาต้าก็คือเขาจะเว้า เว้าน้อยกว่า เนื้อใบเขาจะ จะเยอะกว่านะตอนเว้าอะ อย่างต้นนี้เดี๋ยวถ้าตอนสมบูรณ์จัดๆเนี่ย คือเขาจะเว้าเหลือแบบว่าเหลือเส้นขอบใบนี่เล็กลงไปอีกนะ
เหรอ
ใช่ครับ
หมด
เนี่ยไล่จากเด็กๆเนี่ย ถ้าสมมุติตอนเราซื้อเด็กๆเนี่ย ดูเว้าสิ คล้ายนะ
คาย
คล้ายลูก
คาย
ใช่ คล้ายกับตัวอื่นๆไง
เดี๋ยวเหมือนกันเลยครับเนี่ย
โอกาสซื้อผิดจะมีนะ อ่า ดูลักษณะการตกของขอบใบด้วย เท่าที่ผมสังเกตก็คือต้นนี้
แต่ แต่
เห็นไหม
หนอนกัดนิดหน่อยนะเห็นไหม
เขาจะมีเส้น เอ้ย เขาจะมีปลาย ปลายใบเนี่ย เขาจะมีเว้าตกมาอย่างนี้เอง เขาจะไม่ได้ตึงนะ นะ เขาจะตก ก็คือเขาพยุงตัวเขาแบบ นะ เขาจะมีการเว้าตกอย่างนี้นะ ลองให้พี่ๆเพื่อนๆลอง ลองดูแล้วก็สังเกตเผื่อแยกชนิดได้นะ
แค่นี้แต่ไอ้เนี่ย แต่ทิ้งเถอะนะเรียมเก่าแล้วอ่ะ
ด้านล่างก็เป็นใบเก่าแล้วเนาะ แต่ผมก็ไม่ได้ตัดออกเนาะ ป๊าป๊าไม่ได้ตัดออกลูกเพราะว่าป๊าก็ให้เขาช่วยเลี้ยงไง
เนียมเก่าอ่ะเนี่ย
ใช่ใบเก่าตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกเลยนะครับ ก็คือใบเก่าเขาเริ่มปรับสภาพครับ ตอนเอามาก็คือปรับสภาพจาก จากไม่ได้โดนแดดมา ก็คือบาง
มีแมงมุมด้วย
ตอนซื้อมาบางทีบางที่ก็เขาอาจจะไม่ได้เลี้ยงแดดร้อยเนาะ อย่างของผมก็เลี้ยงแดด ในไทยแลนด์แดดร้อยโดนแดดโดนฝนไปเลย ฝนร้อย แดดพรางแสงก็ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณสัก สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
โอเคครับ อืม ก็มาแนะนำประมาณนี้ เนาะพี่โม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ ถ้าพี่ๆคนไหนช่วยแชร์ให้ผมได้ก็ดีครับ ครับวันนี้ก็ลาแล้วคัรับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับ